กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ทางใต้และก็ทางเหนือ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเบ็งหัวปีพี่น้องจ๋า เป็นขันหมากเบ็งประยุกต์เด้อพี่น้องเด้อ หัวปีกล้วยของเฮานี่จ้ะ จะใช้เป็นหัวปีกล้วยน้ำว้าหรือหัวกล้วยปีตานีก็ตามแต่พี่น้องจ๋า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้าว่า ขันหมากเบ็งหัวปีกล้วยสิออกมาสวยส่ำใดพี่น้อง อันนี้เป็นขันหมากเบ็งประยุกต์เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า ได้หัวปีมา อันนี้คือกาบหมากเบ็งที่เราพับไว้พี่น้องจ๋า วันนี้สิเริ่มมาประกอบเลย กาบหมากเบ็งนี่เป็นขวาทับซ้ายแบบโบราณเนาะ พัชชาจะเอาขึ้นสูงแหน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า เอาขึ้นสูงแหน่จักหน่อย ให้เหลือปลายยอดหน่อยเดียวพอ แล้วก็สิใช้ตะปูเด้อจ้าในการเสียบ เป็นหยังจั่งใช้ตะปูในการเสียบ ง่ายดีพี่น้อง เฮาใช้แม็กบ่ได้เด้อจ้า หัวปีนี่เวลาเฮาเสียบตะปูเข้านี่แน่นคักเลยพี่น้องจ๋า แล้วก็เสียบง่ายพร้อมจ้า ใส่ไปเลยทั้งหมดสี่ทิศจ้าพี่น้องจ๋า หัวปีเฮาก็สิเหลือไว้เนาะเดียว สีแดงเพิ่นน่ะจะบ่เหลือไว้หลายจ้ะ นี่จ้ะ เวลาเสียบตะปูให้เสียบขวาซ้าย บางคนย้านเบิดตะปูหลาย ก็เสียบดอกเดียวก็แล้วแต่เนาะจ้ะ ชั้นต่อไปก็สับหว่างลงมาแนวนี้พี่น้องจ้า นี่จ้ะ เพิ่นก็สิได้เป็นรูปทรงลักษณะตามรูปแบบของหัวปีเลย หัวปีให้เป็นรูปทรงใด เพิ่นก็จะออกมาเป็นรูปทรงนั้นแหละพี่น้องจ้า เวลาเฮ็ดเสร็จเนาะ ก็สับหว่างไปสับหว่างมา พัชชาจะเฮ็ดกาบเพิ่นถี่ๆ เนี่ยเด้อจ้ะ จะบ่เฮ็ดห่าง อันนี้ก็แล้วแต่คนมัก บางคนเขาเจ้าก็สิเฮ็ดห่างเนาะจ้ะ แต่แน่นอนพัชชาเชื่อว่าเอาหัวปีมาเฮ็ดหมากเบ็งนี่ยังบ่มีไผเฮ็ดดอก พัชชาคิดว่าพัชชานี่แหละเป็นคนแรกพี่น้องจ๋า เพราะว่าได้เฮ็ดมาหลาย 2 ปีแล้วได้พี่น้องจ๋า พัชชาเฮ็ดมา 2 ปีแล้วทางช่องยูทูบนะ ขันหมากเบ็งหัวปีเนี่ยพี่น้อง แต่ในเฟซบุ๊กเรียนรู้สึกว่าเฮ็ดไปเทื่อนึงแล้วคือกันจ้ะนี่ ชั้นต่อมาก็เฮ็ดให้ตรงชั้นที่หนึ่ง กาบหมากเบ็งเพิ่นก็วางถี่เนี่ยจักหน่อย แล้วก็เสียบตะปูลงไปขวาซ้าย นี่ สับหว่างเด้อจ้ะ สับหว่างนี่บ่ แทนที่เฮาสิใส่กลีบนี้ เฮาบ่ใส่ เฮาสับมาตัวนี้ สับหว่างไปสับหว่างมาให้จื่อเอาแต่ว่าชั้นละสี่กลีบ สับหว่างไปชั้นนี้สี่กลีบ ชั้นต่อไปก็สี่กลีบ ให้สับหว่าง เพิ่นก็จะเป็นรูปทรงของเพิ่นเองพี่น้องจ๋า บ่ยากเนาะ เทคนิคก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องจ๋า หัวปีนี่ก็ล้างน้ำก่อนเด้อจ้ะ เอาคราบขาวๆ ของเพิ่นออกก่อน แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด สีปีเพิ่นจะออกเป็นสีแดงอ่ำ แต่ถ้าเฮาบ่ล้างน้ำ เฮาบ่ใช้ผ้าเช็ด เพิ่นก็สิโตนอกโลกอยู่พี่น้องจ๋า เพิ่นเริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะเป็นทรงนึงก็สิสวยอยู่เด้ พัชชาคิดว่า อันนี้พัชชาจะบ่เอ้ดอกไม้เลยเด้อจ้ะ พัชชาจะโชยลายใบตองไปเลย จะบ่เอ้ดอกไม้ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ คนมักเอ้ดอกไม้ก็เอ้ แล้วแต่จ้ะ อันนี้เฮ็ดไปไสได้พัชชาว่าซั่น หรือว่าเฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดไปวัดไปวาก็ได้พี่น้อง เฮ็ดไหว้พระในเฮือนในซานเฮาก็ได้จ้า เอาตะปูข้อยไปใส่ถิ่มลงแล้วก็แนมบ่เห็น ตัวละเหยียบ สิมาจับถืออยู่กันหนักเด้พี่น้องเอ้ย หัวปีก็ได้ หนักข้อมือก็เลยเอานอนลงไปเลยเนาะจ้ะ เสียบลงไปง่ายๆ จ้ะ เรียงไปเรียงมาเพิ่นก็สิเป็นทรงพุ่มสวยอยู่เด้นี่พี่น้อง พัชชาคิดว่าดอกว่า ง่ายบ่พี่น้องจ๋า ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ สำหรับแม็กกับลูกแม็ก ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ แม็กกับลูกแม็ก เดือนนี้ส่งฟรีนะคะ เลยเดือนมกราไปเก็บเงินค่าจัดส่ง เก็บเงินปลายทาง 40 บาทจ้ะ เดือนมกรานี่พัชชายังให้โปรปีใหม่อยู่ ยังส่งฟรีให้อยู่พี่น้องจ๋า เลยเดือนนี้ไปจะได้เสียค่าส่งเด้อจ้า เวลาสั่งแม็กมานะ พัชชาอยากให้เอาลูกแม็กไปด้วย กล่องละ 15 เอาไปลองสักกล่องก็ยังดี พี่น้องสิได้ฮู้ถึงความแตกต่างกับยี่ห้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนว่าสั่งแม็กมาแล้ว เอาลูกยี่ห้ออื่นใส่ได้บ่ ได้ ยี่ห้อใดก็ใส่ได้ แต่เวลาเอามาใส่แล้วมันแตกต่างกัน พัชชามั่นใจแฮงว่าแตกต่างพี่น้องจ๋า เพราะว่าข้อยลองมาแล้ว ข้อยจั่งเว้า ข้อยลองมาหลายยี่ห้อแล้ว ข้อยจั่งกล้าเว้านะพี่น้อง ว่าเพิ่นแตกต่างกับยี่ห้ออื่นแฮง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า ส่วนทางใต้นี่พัชชาก็ใส่แม็กเข้าไป สอดเข้าไปเก็บเอาเด้อจ้ะ เก็บรายละเอียดเอา หลังจากนั้นก็ตัดเจียนทั้งตีนเพิ่นนี่ให้เพียงกัน พัชชาจะบ่เฮ็ดตีนบักเบงเด้อจ้ะ พัชชาจะตั้งใส่พานเลยพี่น้องจ๋า นี่ เฮาก็ตั้งเจียน สิประมาณนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวพัชชาไปหาพานมาใส่ก่อนพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยจะมาเบิ่งนำกันว่าสิงามส่ำใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็งหัวปีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกพัชชาว่าจะบ่เอ้ดอกไม้ บ่ใส่ดอกไม้ แบบคือทรงบ่งาม ก็เลยมาใส่ดอกไม้พี่น้องจ๋า ใส่ดอกไม้แล้วก็คือว่าสวยแน่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ให้พี่น้องติชมเข้ามาเด้อ ว่าถูกอกถูกใจพี่น้องบ่ ขันหมากเบ็งหัวปีกล้วยพี่น้องจ๋า ปีกล้วยที่พัชชาใช้มื้อนี้เป็นปีกล้วยตานีเด้อจ้า ติชมเข้ามาพี่น้องจ๋า เฮ็ดเป็นพานพุ่มไหว้พระวันศีลวันพระก็ได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า คันบ่อยากเฮ็ดวันลงวัดลงวาก็ไหว้พระอยู่เฮือนอยู่ซานก็ได้เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาฮับชม หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า